น้ำทิพย์เฮ็ดหยัง
ตำแจ่วกินมะม่วง
เอ้าเด็กน้อยสองคนนี่คักขนาดเลยตำแจ่วมีบวงใช้บวงมีบวงมีถ้วย
ตักวัน
ตักดูเฮ็ดจะได้บัดนี้โอ้คือได้คือได้หมวยเพิ่นเนาะสาวหมวยเพิ่นก็ได้โอ้อ้า
ตำ
หน้าตามันเป็นจะได้แจ่วแม่อยากเห็นอยู่เด้ล่ะ
เอ้ยหน้าตามันก็มีแต่มีแต่ของหัว
<laughs> ตำแจ่วกินเอง <laughs> ส้วมอยากสมของอีหล่า
ลาลูกโก
อีหล่าลูกกกได้นี่เด้อ
ใช้หมกม่วงถือ
ใช้หมกม่วงอีหล่าใช้หมกม่วง
สิติ
อีหล่าเฮ็ดหยัง
ล้างมะม่วงตอนแล้วแม่ล้าง
ความหิวเฮ็ดหยังอีหล่าเฮ็ดหยัง
ล่างโคกล่างโคก
แม่ตี
กินแล้วล้างโคกเออล้างไว้เฮ็ดเองต้องหาเฮ็ดเองเนาะไปแล้ว <laughs> อันนี้นางอยากมักม่วงไม่ไงกับร้าน
โอ้ว้าว
เออเอาไว้บนเก่าเด้อ
แล้ว
ใส่แจวเจ้ามาเบิ่งดูแจวเจ้า กินได้อยู่ว่าแจวฮะใช่แม่เบิ่งแม่เบิ่งแจวอ๋อแจวข้าวคั่ว <laughs> ไปใช้มุมมวงเจ้าโซ่หน่อยดูโอ้ยความดื้อของนะไปลงไปกินม่วงกันบัดนี้